ผมดร.ประพันธ์ ไพรอังกูรนะครับ รับราชการในตำแหน่งขณะนี้รองอธิบดีกรมพลศึกษานะครับผมจบจาก วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการของมทรนี้นะครับในสาขา รปด.รัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตครับ ที่จริงต้องยอมรับว่าครั้งแรกเนี่ยเรายังมองเห็นภาพไม่ชัดนะครับเพราะว่าเรามีพื้นฐานเนี่ยทางด้านวิศวกรรมเราจบวิศวกรรมป.ตรี ป.โท แต่พอมาได้รับการศึกษาจากที่รปด.ที่นี่แล้วเนี่ยมุมมองเราเปลี่ยนไปนะครับวิธีคิดเราเปลี่ยนไปนะครับปัญหาก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เข้าใจเรื่องของสังคมนะครับการเรียนรู้ที่นี่ทำให้เรารู้จักบริบทของสังคมรู้จักการที่จะ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานก็ดีนำไปใช้กับชีวิตประจำวันหรือชีวิตในการทำงานนี้นะครับเชื่อมโยงกับบูรณาการกับหน่วยงานได้มากนะครับในเรื่องของการ ได้รับการศึกษาทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์ตรงนี้ รวมเนี่ยมันประทับใจแทบทุกเรื่องนะครับแต่ที่เน้นแล้วเนี่ยต้องขอยอมรับว่าผมมาถูกทางเนื่องจากว่ามาเรียนปริญญาเอกที่นี่แล้วเนี่ยนะครับโชคดีเราได้ คณาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษา advisor อะไรต่างๆนะครับให้คำแนะนำแล้วก็ให้ทิศทางให้ความชัดเจนในเรื่องเกี่ยวขั้นตอนกระบวนการที่จะ สามารถสำเร็จการศึกษาออกไปได้ ครับอาซิม